อาจารย์ทิศก็ เริ่มเช็ค เสียงนะครับทีละช่องนะครับผมทีละ channel นะครับ เริ่มเช็คเสียงแล้วนะครับผมทีละ channel เบสแปดนิ้วครับผมข้างละยี่สิบใบนะครับยี่สิบดอกนะสองฝั่ง ข้างละยี่สิบดอก ได้เวลาทดสอบระบบ หนังแล้ว เซรอนทำอะไรนี่ เซรอนทำอะไรเซรอน
ดูสีเขียว ดูสีเขียว งอนเมีย
โอ้มีแรมเสริมด้วย นี่ครับแรมเสริมครับตัวล่าง หอนรานคิวบ่ตะคิวบ่ ตะคิวทำอะไร คิว คิวทำไร คิว คิว โอ้ยับไม่ เป็นกระแทกหน้าครับผมเบรกกระแทกหน้า สิบแปดนิ้วนะครับ ดอกก็จะเป็นผู้อินเตอร์ครับผม เครื่องปั่นเป็นเอ่อของมิ้นเวทีซิ่งครับผม ของอาจารย์มิ้นครับผมวันนี้เป็นร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้า เอส อี นะครับตัวนี้ ตู้โหลดสามเฟสครับผม อ๋อ